ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายวิษณุแก้วขาวครับ ชื่อเล่นแบงค์ครับ ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูอยู่ที่โรงเรียนโพนพิทยาคม อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนครครับ ก็ที่เลือกใช้รถอีซูซุนะครับ ก็ด้วยความว่าครอบครัวของผมนะครับ ก็เดิมก็ใช้รถของอีซูซุอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็พอจะซื้อรถยนต์คันใหม่ที่เป็นของตัวเองก็เลยเลือกที่จะใช้ของอีซูซุเหมือนเดิม เพราะมีความเชื่อมั่นและเชื่อใจในอีซูซุครับ โดยเฉพาะที่ใน ตอนที่บริษัทที่อีซูซุได้ทำการผลิตนะครับอีซูซุ ตัวใหม่นะครับ เครื่อง สองจุดสอง และยังมี เกียร์ที่เป็นเกียร์ออโต้ถึง แปด สปีดที่ เพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิมทำให้ผมเชื่อมั่นและก็ เชื่อถือได้จากผู้ที่ใช้จริง ว่าประหยัดน้ำมันและก็ขับขี่ปลอดภัย ระบบความปลอดภัยที่มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่หากว่ามีรถที่ แซงมาจากด้านข้างนะครับ ก็จะมีระบบสัญญาณเตือนจากทางด้านข้าง เพื่อเป็นไฟโชว์ขึ้นให้ความปลอดภัย และนอกจากนั้นครับ เวลาที่เราขับรถไปข้างหน้าหรือเราถอยหลัง ก็จะมีระบบเบรกอัตโนมัติ ถ้าหากว่ามีสิ่งที่กีดขวางหรือเป็นอันตรายต่อเรานะครับ ตัวผมเองก็เรียนต่อในระดับปริญญาโท ดังนั้นการเดินทางที่จะไปทำการศึกษาต่อก็ต้องมีความปลอดภัย ดังนั้น ที่อีซูซุมีระบบตัวนี้ขึ้นมาครับ ก็เลยเชื่อมั่นใน เครื่อง อีซูซุ สองจุดสอง เกียร์ออโต้ แปด สปีดมากขึ้นครับ จากอุดร ผมจะเติมน้ำมันตอนที่ผมกลับมาจากอุดร มันจะหมดอยู่ประมาณพัน พันสองพันสามหรือพันเอ็ดตีจากผู้ใช้งานจริงนี่คือประหยัดมากครับ เนี่ยนี่ ออโต้แปดสปีดนี่โอ้สุดยอด